แอนิเมชันทางทีวีสุดอลังการ ที่จะพาคุณไปเปิดพรมแดนการผจญภัยครั้งใหม่สุดประทับใจในโลกแห่งเสียงเพลงและจินตนาการ ในเบิร์ดแลนด์แดนมหัศจรรย์
GMM Grammy ทุ่มทุนสร้างกว่า100 ล้านบาท นำคาแรคเตอร์ศิลปินซูเปอร์สตาร์อย่างพี่เบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์มาสร้างเป็นซีรีส์การ์ตูนแอนิเมชันเบิร์ดแลนด์แดนมหัศจรรย์ถือเป็นการสร้างมิติใหม่ให้กับวงการแอนิเมชันทางโทรทัศน์ของเมืองไทย งานนี้ได้ทีมงานการผลิตของฮอลลีวูดและทีมงานระดับแนวหน้าของเมืองไทย มาร่วมกันสร้างสรรค์การ์ตูนที่ช่วยส่งเสริมจินตนาการ และความคิดให้กับเด็กๆ และคุณผู้ชมทุกคนค่ะ
โอ้ยชอบชอบมากครับคือจริงๆแล้วเนี่ยงานเราได้เริ่มมานานแล้วนะครับแล้วพี่เบิร์ดก็มีส่วนเลือก character ด้วยเลือกตัวของตัวเองทีแรกมีหลายตัวมากที่อยากให้เราเลือกนะครับว่าจะเป็นนู้นจะเป็นนี้ เมื่อเราจะเป็นการ์ตูนเนี่ยเราจะเป็นแบบไหนดี ในที่สุดอ่ะก็คือย้อนกลับมาเป็นตัวเราเองนะครับเสื้อผ้าที่ใช้ก็คือเสื้อผ้าที่เราร้องล่าสุดในคาราโอเกะ ในช่วงคาราโอเกะที่ร้องแบบเบิร์ดนะครับ ก็ดีใจแทนน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับในประเทศไทยก่อนนะครับที่จะได้มีคือเราจะได้อยู่ในโลกเดียวกับเขาด้วย เพราะเวลาเขามาดูคอนเสิร์ตเราเนี่ยเขาก็ไม่ว่าจะเป็นร็อกไม่ว่าจะเป็น dance ว่าบางครั้งเราก็จะมี เนรมิตให้เวทีของเรากลายเป็นการ์ตูนบ้าง มี prop ต่างๆ แต่คราวนี้เนี่ยเราไปเป็นพวกเขาเลย เราไปเป็นเจ้าของเขาเป็นเจ้าของพี่เบิร์ดเป็นพี่ของเขาเป็นหัวหน้าแก๊งอย่างเงี้ยนะครับพี่เบิร์ดว่า น่าจะดีแล้วก็ เราสามารถจะสอดแทรกสิ่งที่เราจะบอกน้องๆได้แบบเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ ทุกอย่างมันคือเราหัวหน้าแก๊งเราต้องไปเจออะไร อย่างคราวเนี้ยอย่างแรกก็คือทำตัวโน้ตหายกัน พวกเราจะต้องอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นแฟนตาซีสามารถจะเกิดขึ้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับคือทีแรกก็ยังไม่ได้เห็นภาพรวมใช่ไหมครับแล้วเขาเอามาให้พี่เบิร์ดดู The Making of ก็โอ้โหภูมิใจมาก ไปดูที่บ้านคนเดียวแบบเฮ้ย มันดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแบบดีใจแทนน้องๆทุกคนน้องๆเด็กๆคนไทยกับครอบครัวที่จะมีทีวีตรงนี้เก็บเอาไว้อะอย่างเราก็ดูการ์ตูนเมืองนอกกันมาตั้งเยอะแล้วอะนะครับทีนี้เราพอมาดูของเราแล้วพี่ว่าความตั้งใจของพวกเราก็ไม่แพ้กับ เมืองนอกเลยแล้วก็คนที่ใช้ที่เราใช้งานที่เรามาทำให้เราก็เป็น professional ของระดับโลกทั้งนั้นเลย คือไม่มีการดูถูก คนไทยหรือเด็กๆไทยปลูกฝังกันในสิ่งที่ดีมาก
เด็กๆจะได้ดูเบิร์ดแลนด์นี้ได้เมื่อไหร่อะไรยังไง
น่าจะอยู่แถวๆต้นปีนะครับ มีนาเมษาเราจะรู้แล้วว่าจะได้ดูก่อนตรงไหน ลงทีวีก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สำหรับเรื่องราวของเบิร์ดแลนด์แดนมหัศจรรย์จะเป็นการผจญภัยในโลกแห่งดนตรีและเสียงเพลงที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนานค่ะ โดยพี่เบิร์ดจะเป็นหัวหน้าแก๊งที่ช่วยนำทางพาเด็กๆออกตามหาตัวโน้ตที่หายไปจากการถูกขโมย ระหว่างนั้นเด็กๆก็จะได้พบเรื่องราวและเหตุการณ์อันน่ามหัศจรรย์และชวนติดตาม คุณผู้ชมจะได้ชมซีรีส์การ์ตูนแอนิเมชันเบิร์ดแลนด์แดนมหัศจรรย์กันในปีหน้านี้แน่นอนค่ะ
เตรียมตัวพบกับแอนิเมชันทางทีวีสุดอลังการ ที่จะพาคุณไปเปิดพรมแดนการผจญภัยครั้งใหม่สุดประทับใจในโลกแห่งเสียงเพลงและจินตนาการ ในเบิร์ดแลนด์แดนม